โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Brookhaven แต่ว่าผมเนี่ย แต่ว่าผม
ผม
เปลี่ยนปอย ที่ผมเปลี่ยนไปเพราะอะไร ดูนะทุกคน ได้ยินเสียงนี้ไหมครับ ผมเล่นในแท็บเล็ตนั่นแหละ แต่ว่า ผมเนี่ยได้ keyboard มาแล้ว และวันนี้เราจะมาเล่นแบบใช้ keyboard ครั้งแรก ฟู้เรามาใช้ keyboard ครั้งแรกกันดีกว่า โอเค เราทำอะไรดีตัง
ก็เป็นแบบเอออันนี้ก็ได้เป็นแบบรถชนอ่ะเออ
อ่ารถชน <laughs> อ่าได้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  อืมโอเค
อืมรถชน
สมมติเกิดอะไรขึ้น
มีรถบรรทุก
ผมไม่ต้องการ มันอาจจะยังเล่นไม่ค่อยคล่องอ่ะผมผมยังเล่นไม่ค่อยคล่องเลย
เขา มีรถบรรทุกขับมาคันหนึ่งแล้วเขาก็กำลังเลี้ยงพอดี
แล้วก็มีคนเนี่ย กำลังขี่สเก็ตบอร์ดเลี้ยวไปตามรถบรรทุก เพราะเขาจะไปโรงเรียน แต่ว่าเขาลืมไปว่าโรงเรียนเขาอยู่ข้างข้างขวาแต่เขาเผลอไปข้างซ้าย แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ว่าจะกลับรถแต่ว่าเขาโดนชน
ตายอื้อเต็มขี้เลย
เอือก
ขี้เต็มดากเลย
เอือก เอือก
เสียงอะไรอ่ะ
เอือก เอือกเอือก
เสียงอะไรวะเสียงอะไรอ่ะทุกคนดูดิ
เออให้หาพ่อหาแม่หยังดอกเว้ย
เฮ้ย เด็กตัวท้า
อยู่น้ำกันอยู่
เออ
เอาเด้พอดีมันก็เปิด
ว่าโรงพยาบาลก่อน
เออ
ไม่แก่แก่อยู่เลย เอามามาย่าย
ขับรถพาไปโรงพยาบาลก่อน
นอนลง
ขับรถถอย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  แล้วก็จะกลับรถ
ไม่เรียกรถพยาบาล เขาคิดว่าทำไมไม่เรียกรถพยาบาล
เออเซ็ตก้นอ้อย
<laughs> แต่ว่าโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้งั้นไปเลยดี
ให้เฮ็ดหยัง
ห้องตรวจ ห้องไหนวะ เออน่าจะห้อง นี่ ห้องนี้ เออเออ
นอนยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว six seven มาได้ไงนะฉันเกลียด six seven นะ
แต่ฉันชอบสีเซเว่น
โอเค เออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่ได้เป็นไรกลับบ้านดีกว่า
อ่ะเอา
เหม็นอะไรวะ
คุณเอาคนคนเอาคุณโดนรถชนไง
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมจำไม่อะไรไม่ได้เลยอะ
ที่แตกเหรอ แตกเหรอ
เฮ้ยไม่มีแล้วทุกคนไม่มีแล้วไม่มีแล้ว กลับบ้านเดี๋ยว
หมอก็จะกลับบ้านกัน แล้วคุณหมอขอเปลี่ยนชุดก่อน
อืมต้อง นั่งรถวีลแชร์ไป
โอเคคุณหมอจะกลับบ้านแล้วนะ
เอาเอา
ก็คุณหมอก็ไปโรงพยาบาล คุณหมอจะขับรถบรรทุกน่ะ ไม่คุณหมอจะขับรถพยาบาล
ไปปล่อยออกเด้อน้ำมันสิเปียตายบ่ติ
โอเค
ไม่เห็นง่วงเลย ทำไมรู้สึกเหมือนง่วง
มันบ่มีกาสามเด้
นอนเนี่ย
ยังบ่ได้ตกกาไว้
โอ้ยลูกคุณหมอก็
ย่านแต่บ่ได้สูบใส่เว้ย
ลูกโตๆแล้วล่ะ เออเดี๋ยวเขาไป
อืมไปเหรอ อ๋อสำหรับ เอ้ยทุกคนอย่าลืมสิ่งที่เรียกว่า คำถามประจำคลิปเค คุณชอบเล่นแมปอะไรมากที่สุดในเกม Roblox อย่าลืมตอบมาด้วยเด้อ
เด้อ
บ๊ายบาย โอเค เข้าสู่เกม โน้เผลอเล่นในโทรศัพท์แบบไม่ใช่คอมนะขอโทษนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่คอมดิ keyboard อืมอืมอืม อืม อืมเกมเล่นใหม่แล้วเนี่ย ไปได้ ฉันไม่ต้องการเล่นอันนี้ฉันต้องการเล่นนี้ E ก็ E กดเล่นเลย E อืมอืมไปไปไป ไม่เอาดีกว่า เอานี่ดีกว่า นี่น่าเล่น เกมสมัยก่อนนี่หว่า อืมอืมอืมฟินฟินฟิน
ตาม ตัดมาตอนมาตาม
ฟินฟิน
ตาม
ฟิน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 
ตาม ตาม
ฟินฟิน
ตัดตัด
กลับบ้านดีกว่า ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
น่าจะมีคนมาเนี่ย
ขี่รถไปดีกว่า
ไฟไหม้เอาไฟไหม้
อะไรเนี่ย เนี่ยเกือบโดนรถชนเลยไอ้รถไฟไหม้เหรอ
เออ
เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วเย่ เดี๋ยวผมโทรนักดับเพลิงให้ครับ อยู่ไหนเนาะ โทรศัพท์ก็ น้อยของเราเป็นแท็บเล็ต โน้ตขอโทรแท็บเล็ตก็ไม่ได้ <laughs> ต้องไปซื้อโทรศัพท์ด่วนโอเคได้แล้ว
ไม่ไม่ครับเร็วครับ ครับ
โอเคมาพอดีเลย
โอ้ไฟไหม้ไม่อยู่แล้ว เออรถมันแถมเบรกแตกซะด้วย รถคุณไม่อยู่แล้ว รถคุณไม่อยู่แล้ว
มีนักดับเพลิงกำลังมาครับ
รถแบกไม่อยู่เออ ชนตุ้ม โอ้ย
วนนักดับเพลิงนี่คือวนอ้อมเลยนะพี่
แล้วนักดับเพลิงอยู่ไหนอ่ะ
เห็นโน่นกำลังมา อ้อมไปไกลเลย
เฮ้ย ดับเพลิง ไหน
กำลังโทรให้โทรเรียกเย่อยู่โทรเรียกแล้วโทรเรียกแล้ว
จะมาละ
ไม่รู้ เข้ามาช้าเกินไป
รถคุณไฟไหม้ใหญ่แล้ว เฮ้ยก่อนเรามีนักเรียนอยู่ในนี้ เฮ้ยเด็กๆโทรมา อะไรครับ
มาแล้วอย่าง
เอส โอ เอส
โทรหานักดับเพลิง
เอส โอ เอส เอส โอ เอส เอส โอ เอส
เอส โอ เอส เอส โอ เอส
ก็โทรไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมา เอส โอ เอส
เออของของฟังเอง
มาแล้ว เอสโอ เอส
โอเค
นี่ครับนี่
น่าจะฟังแล้ว
คนไทยอ่ะ
คนไทย
คนไทยเฉย
รับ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 ไฟ
นัว keyboard ไม่รับรองอีกไม่รับรองแบบ
ไฟ
เร็วเร็ว
โอเคไปหลับหมดแล้ว โอ้ยมาอีกทีเลย เร็วรับรับ โอ้ยรับสักที
Thank you.
สักทีอยู่เดี๋ยวขอขับไปใหม่ก่อน อุ้ยแล้วรถลากอยู่ไหนนี่อู้ถอยยังช้า
ที วาย ที วาย ที วาย ที วาย
ช่วยด้วยครับ รถมัน ตั้งลำอ่ะมีใครมีรถอู่ซ่อมไหม
ที วาย ที วาย โอเคไปเลย
ช่วยด้วยครับรถรถลากรถผมพังมอเตอร์เสีย
อืมมอเตอร์เสียครับ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อืมขึ้นมา
เอ้ย
เออรถนี้ใช้ไม่ได้ครับอย่าเพิ่งครับ อ่ารถนี้ครับรถนี้ครับ
มันเป็นรถดีนะ
ไม่ กำลังซ่อมให้อยู่จะซ่อมให้
โอเคถอยหลังถอยหลัง
ซ่อมให้อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับ
ไม่ ต้องไปอู่ซ่อม
เดี๋ยวยกให้ครับกำลังยกครับกำลังยกรถครับโอเค นะเดี๋ยวผมขับให้
ไม่ คือเราต้องลากไง
นโอเคผมขับให้แล้วครับผม
เอ้ยไฟไหม้อีก
ผมเชี่ยวเชี่ยวชาญในการขับรถมาก
เอ้ยน้ำมันมันหมดอยู่ เหลืออีกหนึ่งขีดเอง
หนึ่งขีด
เออ
อืมอืมเติมน้ำมัน
โอเคน้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันอ๋อเนี่ยร้านน้ำมัน เติมเสร็จแล้วโอเค
เออ ทำไมรถทำไมรถพี่มันตก
ร้านซ่อมรถอยู่ไหนเนี่ย ที่ซ่อมรถอยู่ไหนอะ ทุกคนที่ซ่อมรถอยู่ไหนใครรู้บ้าง
เออ เดี๋ยว ทำไม
ทำไมเล่นในคอมแล้วมันไม่ชินเลยอ่ะ
เดี๋ยวหาร้านซ่อมรถก่อน มันจะเจอแล้วนะ ก็ไม่รู้ดิใช่ไหม เออนี่ไงร้านซ่อมรถนี้ใกล้ๆสถานีลำโพง
ก็สถานีดับเพลิง
อืม
ไหนวะ ไหนเนี่ย
ตรงนี้ครับ
ใช่เหรอครับ
เออนี่ถือว่าแจอยู่เนี่ย
ไม่ครับ ผมหาร้านมันครับ
เออ โอ้ย ล้อไหนกันวะเนี่ย น่าจะล้อนี้แหละ
กี่บาทครับ
เออหนึ่งบาท
<laughs> หนึ่งบาทเองเหรอ
เออ
มันควรจะเป็นประมาณหลัก พันขึ้นไปมั้ง
เออหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทใช่ปะ
เออ เออ
อ่าร้อยบาทก็นิดเดียว
เออมันมีหลายล้อเลยอะ
อ๋อสี่มันมีสี่ล้อแสดงว่าสี่ร้อยใช่ปะ
ไม่มัน อีกด้าน
ว่าโชคดีเราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพอดี เอ่อเอาไปครับไม่ต้องทอนครับ
โอเค เดี๋ยวขอเอาไปแจเก็บก่อน โอเคเก็บแล้วครับ โอเค
พอดีผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เลย
โอ้ยอันนี้รถผมครับ
อะไรนี่ผมมาเดี๋ยวผมจะเอาไปคืนเขา
อันอันอัน อันนี้ร้านผมนะครับ ผมไปตัดซื้อรถใหม่มาเนี่ยโอ้ย
ผมว่าจะเอาไปคืนเขา
ผมนี่แหละเป็นเขา
เอาเหรอ
เออ ก็แค่ก็แค่มาเอาเงินเฉยๆ ไม่เป็นไรเอาเงินไปก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อื
ให้ประมาณห้าแสนเลย
ม มือ ตัดมาตอนที่
กลับบ้านดีกว่า
ตัดมาตอนที่ ตอนรถวัดกำลังขับมาอยู่ดีๆ แล้วรถก็เลยเผลอไปชนบ้านหลังหนึ่งเข้าทำให้เกิด เกิด เหตุการณ์ ไฟไหม้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ